พวกมึงเลี้ยงไปเข้าประตูเลย
เขาจับประสานกันด้วยบ้างงง
เฮ้ยอย่ากรี๊ดดินักบอลน่ะ
เออสิ
น้องๆทำแบบพี่สิ
เออ
โดนกลวยโดนปรับป่ะ
สำหรับพี่ผมให้อภัย
โอ้ย
ไม่รับไม่เล่นแล้วเว้ยไม่รับไม่เล่นแล้วเว้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พวกเราคือ
รายการ
กีโซดอบโซย
อยู่กับรายการกีฬาท้าเก้ง
ค่ะ
รายการที่
จะพาไปแนะนำนักกีฬาที่หล่อและแซ่บที่สุด
ในประเทศไทย แต่ก่อนใดนั้น
ยังไง
ฝากกดไลค์
กดแช
ร์กดกระดิ่ง
กด
subscribe กดอะไรก็ตามที่
เห็นพวกเราได้ง่ายๆอ่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ได้จ้ะ
วันนี้กลับมาเล่นกีฬาอีกแล้ว ในสถานที่ที่คุ้นชินนิดหน่อย เพราะว่าจริงๆเคยพามาสนามอะไรแบบนี้แล้ว
ใช่
แต่ว่าตอนนั้นน่ะเรา
ที่แล้วเล่นโกฟุตบอล
เออมันซ้ำปะแก
เรามาเล่นซ้ำไม่ได้หรอมาเล่นซ้ำไม่ได้หรอคนเราคือต้องเก่งทุกอย่างเลย
ต้องใหญ่ๆ
หรอหรอวันนี้ลูกฟุตบอลเหมือนกัน
ใช่
วันนั้นไปรับแล้ว
ไปรับ
วันนี้จะพาไปรุก
เออฉันว่าฉันจังหวะไม่ได้แน่เลย
แล้วนี่ปัดอะไรมาปัดมาปัดคนอะไรวะคนอะไรปัดมาเอาจมูกวะ
วันนี้พามาเตะบอลเดี๋ยวให้ผู้ชายลองมาดูหน้าเธอไหมว่าเราน่ารักไหม
เออ
ว่าปัดมา
ว่าเราแต่งได้โอเค
ใครใครนี่เป็นใครเป็นไอ้เต้าหรือเปล่า
วันนี้เป็นไอ้เต้าเนาะหนูน้อย
อะไรอ่ะ
ก็เป็นนักกีฬา
เออก็ต้องเป็นนักกีฬามันไม่เป็นนักกีฬาอีบ้า ลองลอซี่
ซี่เป็นนักกีฬาจากจุฬา
เดี๋ยวให้น้องลอซี่มาดูหน้าพี่ปอมหน่อยว่าสวยหรือเปล่าขอเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นักกีฬาหนุ่มสุดแซ่บในวันนี้ก็คือน้องรอสซี่หนุ่มน้อยหน้าใสวัยเฟรชชี่ที่มีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาฟุตบอลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่รักในการเตะกระเทยเอ้ยเตะฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจมาดูกันสิว่าไอ้เต้ารอสซี่จะรับมือกับกระเทยได้ดีขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
สวยไหมก่อน
สวยไหม
สวยทุกคนเลยครับพี่
แปลว่าไม่สวย
ดีน้องลูกก็สวยอยู่
เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อลอสซี่นะครับผมตอนนี้เรียนปีหนึ่งครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม
อ้าวเป็นครูเหรอเราอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงแบบเตะบอลด้วยล่ะ
เพราะว่าเตะบอลตั้งแต่มัธยมแล้วครับ
อายุสิบแปดสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามหนัก
หนักหกสิบครับ
แต่ก็ต้องสูงได้อีกว่ากันในแบบการเล่นฟุตบอลเราก็ถือว่าตัวเล็กประมาณหนึ่งเนาะ
ตัวเล็กครับ
เป็นอุปสรรคหรือเป็นข้อดี
มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย
ยังไง
ข้อดีก็คือความคล่องตัวครับแล้วก็เร็วในการทำส่งบอลเลี้ยงบอลอะไรประมาณนี้ครับแต่ข้อเสียก็คือการปะทะลูกโด่งอะไรก็จะสู้ไม่ค่อยได้ครับ
แล้วเราเราจะบาดเจ็บง่ายกว่าคนอื่นไหม
ฟุตบอลมันเจ็บเท่าๆกันอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะ safety ตัวเองไง
แค่เขาไม่รักก็เจ็บแล้วนะ แล้วอย่างคนนี้ถ้าเป็นเล่นฟุตบอลจะเล่นได้ดีไหมหรือต้องไปเล่นรักบี้
เอางี้นะ ดูตัวน้องกับตัวฉัน ถ้าสมมติว่าต้องปะทะกับ
ใครยกโกไว้ตรงนี้แก
สู้ได้ไหมปะทะกับไซนี้
สู้ได้
สู้ได้เขาวิ่งปวดเข่าเลย
วิ่งยังไม่ทันเลย
แล้วเราเล่นเป็นตำแหน่งอะไรอ่ะในทีม
เล่นมิดฟิลด์กองกลางครับผมกองกลางก็คือจะช่วยทางเกมรับแล้วก็เกมรุกใช่
คำศัพท์คนเลิศเนาะกีฬาชนิดเนี้ย
ใช่
แล้วอย่างนี้ที่ผ่านมาเคยได้รางวัลอะไรจากการแข่งบอลบ้างปะ
ก็ได้เป็นทีมนะครับพี่
เอาของเป็นทีมสิแกก็จะให้คนเดียวมึงเคยดูบอลปะเนี่ยอีอีมิว
วันละอีปอมยังถามว่าลีลาดมีเต้นเดี่ยวหรือเปล่าเลย
ได้รางวัลอะไรมาบ้าง
รางวัลจะเป็นแบบติดเป็นตัวแทนไปแข่งระดับประเทศอะไรประมาณนี้
มีแข่งเดี่ยวไหมลีลาด
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เอาไปทางไหน
มันจะเป็น
ไม่รู้อยากรู้ไง
กูก็ไม่รู้ได้ป่ะป่ะคือรอบที่แล้วอะเมื่อเทปน้องตีเราอะดันไปฝึกทักษะการเป็นประตูการเป็นโกก่อนยังไม่ได้รู้เลยว่ามันเตะยังไงมันใช้เลี้ยงยังไง
ถูกไหม
วันนี้ก็เลยเดี๋ยวให้น้องมาสอนทักษะเบื้องต้นว่ามันมีท่าเตะไหนข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกเฮ้ยฉันรู้นะเว้ย
เดี๋ยวเราจะให้น้องสอนพวกเราเล่นสิ่งแรกคืออะไรครับ
ท่า basic พื้นฐานก่อนก็ได้
ได้ครับ
ท่านี้เรียกว่าท่า toe dribbling ครับท่านี้ครับ
โอเค
มันมันไม่อยู่กับที่อ่ะ
สนุกอยู่นะอันเนี้ย
ตอนแรกก็เดินก่อนก็ได้ครับ
ตอนแรกก็เดินเหรอ
ใช่ครับช่วยจับก็ได้
โอ้ยแม่พวกมึงเลี้ยงไปเข้าประตูเลย
เขาจับประสานกันด้วยป่ะงงเขาจับอย่างนี้
ใช่ครับแล้วก็ทำ
เขาจับอย่างนี้
แจ็คแจ็คกับโรสเหรอ
เฮ้ยเราทำได้ดีไหมลอซี่
ดีมากครับผม
เฮ้ย
มือก็แบบพยุงยายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราไม่เห็นจับเลย
กำ
ทำไมเรากางให้เขาจับเลยอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อย่างนี้ได้ไหม
อย่าจับมือบ่อยเดี๋ยวเจ็บมือมือสากเด้
กำไว้ตรงกลางนี่
น่าเกลียดอยู่นะท่า
ใช่ใช่
ไม่ได้ดูบอลแล้วเจออย่างนี้กูหัวเราะ เดี๋ยวจะให้น้องลอซี่สาธิตการเลี้ยงแบบซิกแซกลอซี่โชว์เลยทำไมเราไม่เตะให้โดนกลวยล้มเหมือนโบลิ่งอะ
น้องลอซี่
การเลี้ยงหลบไปหลบมาอย่างเงี้ยมันมีเทคนิคต้องสังเกตอะไรไหม
จริงๆการทำแบบนี้มันมีหลายทางมากนะครับถ้าเราฝึกไปแบบข้างเท้าด้านในอย่างเดียวก็ได้คือแบบปึ๊บงี้ก็ได้เลี้ยงข้างเท้าด้านในอย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดจะเลี้ยงข้างเท้าด้านนอกด้วยก็แตะข้างใน
ก็แล้วแต่คนถนัดอะไรอย่างนั้นก็ไม่มีกฎตายตัว
ก็แค่ควบคุมลูก
ตอนแรกทำช้าๆก่อนก็ได้จะได้ไม่โดนกลวย
เราปลายทางเราก็ต้องไปถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกันน่ะก็พี่เตะยาวๆแล้วพี่วิ่งตามลูกได้ไหม
มันพี่ก็ไม่ได้ฝึกไง
เฮ้ย
แล้วพี่มาทำไมอ่ะ
พี่ก็โตมาเป็นแบบนี้แหละความคิดอย่างนั้นน่ะ
เราแค่ชอบหาทางลัด
ให้ยายปอมก่อนสักทีเถอะ
เดี๋ยวมึงดูเลยเดี๋ยวมึงดูเลยมันยังไงอยู่วะ
แม่โลบไปเออเฮ้ยอย่ากรี๊ดดินักบอลน่ะ
เออสิ
เฮ้ยไวๆไปเลยดิอย่ากรี๊ดไอ้ตุ๊ด
พอได้โยพอได้โย
อย่ากรี๊ด
อ๋อห้ามกรี๊ดเหรอห้ามกรี๊ด
ได้ไหมน้องลอซี่
ได้ครับ
เมื่อกี้ขากลับพี่ว่าพี่ทำดีมากต่อไปนะคะจะเป็น
ไฮไลท์ค่ะมาดู
น้องบูลด็อกนะคะกำลังลอด กลวยเหมือนในคลิปวิดีโอที่เราเคยเห็นมา
เออ
นายนายอย่าไปชนเขา นายคิดว่านายเล่นโบว์ลิ่งเหรอ
ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
โดนกลวยโดนปรับป่ะ
สำหรับพี่ผมให้อภัย
โอ้ย
ต่อไปเป็นเรื่องการเดาะมันเธอชอบเดาะนี่
อะดอก
เดาะบอล
กล็อกกล็อก
เราที่ลองโชว์ว่าได้กี่ครั้ง
โอ้ยยังไงอ่ะ
มันต้องยังไงอ่ะหนูทำยังไงอ่ะ
ตอนแรกที่ผมฝึกตอนเด็กก็คือฝึกแบบเนี้ยครับเดาะทีละครั้งก่อนแล้วก็จับ ทำไปเรื่อยแล้วพอเราได้ครั้งหนึ่งชัวร์ๆแล้วก็เดาะเพิ่มขึ้นไปสองครั้งครับ
เฮ้ยฉันได้สองครั้งแล้ว มีง่ายกว่านี้ไหมอ่ะ
ข้างเท้าข้างในครับ
เอาแล้ว
โอ้ยากกว่า
เหมือนเหมือนเล่นตะกร้ออย่างเงี้ยหรอ
ครับแล้วก็มีหัวก็เดาะได้
เดาะไม่ได้ เดี๋ยวรองพื้นติดอ่ะ
ก็ทำทีละคนคือได้สองครั้ง
อุ้ย อุ้ย
ได้ไหม
ได้ได้ อ่า
เฮ้ย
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 พวกหนูหนูทำไปกับพี่สิน้องๆทำไปกับพี่สิ
เออแบบนี้ เออแบบนี้ นี่เตะตะกร้อเหรอ
นี่เขาเตะกลับหลังเหรอบอลน่ะ
อ่าเราก็ไปทำเนียมของรายการเราเนี่ยเพิ่งคิดขึ้นมาเมื่อเทปที่แล้ว
ว่า
คนคิดโจทย์มาเล่นให้กูดูรอบ
มาลองเล่นสิ
มา
จะไปยากอะไรวะ
อ่าไหน
เฮ้ยฉันเคยเห็นภาพนี้เลยอ่ะ
ทางจมูกเดาะทางจมูก
ที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการอ่ะ อย่าคิดเก่งมากใช้หน้าแข้งดอกหนู
ไปเท้าแล้วเตะ
เฮ้ย
หนักกว่ากูอีกด่ากูอยู่หลังกล้องเนี่ย
มีเปลี่ยนลูกบอลด้วยนะ
โยนขึ้นก่อนก็ได้โยนขึ้นแล้วก็เตะ
พูดเยอะพูดเยอะ
บอลแตกแล้วขอเปลี่ยนลูก
ใหม่เรียนเดาะเรียนรับเสร็จแล้วต่อไปถ้าเราเก่งกันได้ขนาดนี้แล้วไปนี่เลยค่ะหาเก้งค่ะ
หาเก้งค่ะ
ไม่เห็นยิ่งใหญ่เลย
ไม่
พี่บอลเอายิ่งใหญ่
โอเคไป
หาเก้ง พอยากหาเก้ง เสียง
ดี
เสียงขึ้นมา
กติกาก็คือเก้งจะต้องเลี้ยงลูกหลบกลวยซิกแซกนี้นะคะไปจนถึงสุดนู่นภายในเวลาหนึ่งนาทีครึ่งมาดูกันว่าจะได้กี่รอบซึ่งอีหยอกบอกว่าไปกลับอ่ะนับไปแค่รอบเดียวแต่กูให้ตรงกลางนั้นนาทีครึ่งกูอยู่ตรงกลางเดี๋ยวให้น้องทำให้ดูก่อนไปจ้า สู้
ๆกี่รอบแล้ววะไม่ได้
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะเราอ่ะ
จะอ้วกเปล่าเพราะพี่จะอ้วกแล้ว
เออ
น้องทำไปได้สี่รอบในนาทีครึ่ง
พวกเราก็ต้องโอน้อยออกโอน้อย
ไม่เอาแบบ
เอาพี่คนแรก
อุ้ยกูคนแรกตลอดเลยอ่ะ
เรามึงก็ชนะตลอดด้วย
นาทีครึ่งหนูว่าพี่ได้กี่รอบ
สามรอบ
อุ้ยฉันทันไม่เท่าแกฉันไปเป็นนักบอลแล้วนะพร้อมไปยัง
มันเก่งอีกแล้วอ่ะ มาเริ่มใหม่เลย
ไปเลยนะ
คิดว่าผู้ฉันไม่เห็นเหรอ
ทีมงานเตรียมถุงอ้วกด้วยนะจะอ้วกแล้ว
ตาเลงเดี๋ยวตั้งสติก่อนเมื่อกี้ตาเลง
ทำไมเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้ตาหลุดอ่ะน้องมิว
มึงทำไมยิ่งทำยิ่ง ก็กูถึงตรงไหนเยอะสุดมึงก็แปะตรงนั้นไว้ ไม่ต้องให้รอยให้ครบรอบหรอก
น้องบอกไว้สามสองหรือยังก่อนสองหรือยังก่อน
โอ๊ยทำไมได้เยอะอ่ะ
ครบหนึ่งนาทีครึ่งได้สองรอบต่อเธอเลยคุณกาซ่า
น้องลอซี่ว่าพี่เราได้กี่รอบ
สามรอบครับ
น้องตั้งความหวังไว้สูง
จะบ้าเหรอจะได้ได้ยังไงเรา
สามกรวยให้มันได้ก่อน
เออ
สามสองหนึ่งไป
โอ้ยเร็วอยู่นะมันมันเท
เอ้ยอย่ามองดิอย่ามองหันไปทางอื่น
เดี๋ยวรอบสองมึงก็มาเหมือนกูแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าแซวดิอย่าแซวอย่าแซว
นอรอซี่ว่ายังไงพอได้ไหม
ได้ไหม
ได้ครับ
จะอ้วกแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ยไม่โกงอ่ะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อย่าเธอตาลายอย่าเธอเธอตาลาย
นี่ที่ก็เดิน
เธอตาลาย ว้ายเตะกลวยแล้ว
หมดเวลาได้แค่หนึ่งรอบ หนึ่งจุดห้าคะแนน
แก
ยังไงแม่
เมื่อกี้แม่ได้ทักกี่แต้ม
สองแต้มไม่ใช่สองรอบครึ่งเมื่อกี้พี่ได้กี่รอบ
รอบครึ่งมา
เฮ้ย
นี่ไงหลักฐาน
มาดูอีปอมว่ากี่รอบ
น้องซี่ว่าให้ให้พี่ปอมได้กี่รอบ
สองรอบครับ
อุ้ยเฮ้ยสองรอบเลย
ให้กูสามให้นี่สามให้มึงสอง
ได้น้องรอสซี่ไปแล้วเหรอ น้องดูถูกกูเยอะสองรอบกูต้องได้สามรอบกูจะไม่แพ้
ปอมปอมมาอ้อมมาอ้อมด้วยอ้อมอ้อม
ถ้าหล่อนใช้ถ้าหล่อนใช้มือปรับกลวยฉันก็ใช้มือเลี้ยงบอลได้ปะ
ไปกลับ เลิศเนี่ยทีเงี้ยอ้อมไปนู่นเลย
เอามาอ้อมใหม่อ้อมใหม่
มึงว่าออกมาเป็นกะเพราหมูกรอบแน่
อ้อมเลย
ไม่รู้เลยเว้ย
โอ๊ยมันเลยไปตั้งสามกลวยอ่ะ มันเลยไปสามกลวยอ่ะ
ไม่รับไม่เล่นแล้วเว้ยไม่รับไม่เล่นแล้วเว้ย
หมดเวลาแล้วไอ้ปอม
เอาบททำโทษมาเลย
รู้เลยนะว่าเพิ่งกินข้าวกันมาอิ่มเงียบเลย
เออกูจะอ้วก
เงียบเลยใครแพ้
บอกมาเลย
ฉันจับชีพจรน้องฉันเป็นพยาบาล
และคนที่แพ้ก็คือ
พี่นี่ครับ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
เป็นไปได้ไงไม่รู้
บทลงโทษคืออะไร
ก็คือเนี่ยมีลูกบอลห้าลูกใช่ไหมฉันจะให้น้องอ่ะเอาลูกบอลอ่ะ ปาใส่หลัง ของคนที่แพ้ห้าลูก
เออทำไม
ทำไม
ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะฉันอยากให้พวกฉันเจ็บเหรอ
ใช่
ทำไมต้องเป็นคนอย่างนี้วะ
ไม่ไม่แม่ไม่เจ็บฉันเจ็บ
อ๋อเหรอ
ให้น้องฝากช่องทางการติดต่ออยากดูรูปผลงานอะไรของเราดูจากไหนบ้างเอ่ย
ดูได้ทาง ไอ จี อะครับ ไอ จี ชื่อว่า Rossi underscore ntk ครับ R O S S I underscore N T K ครับผม
ค่ะตอนนี้ยังมีผลงานอยู่ไหม
กำลังจะถ่ายทำเรื่อง The Status ที่จะออกทาง ไลน์ ที วี
เฮ้ยเวลาล้างไม่บอก
และ The Gift The Gifted ที่น้องเล่นนี่คือติดตามชมย้อนหลังได้ที่ไหนบ้างไหม
ทาง ไลน์ ที วี ไลน์ ที วี ก็มีครับแล้วก็ช่อง จี เอ็ม เอ็ม
โอเค
ชมทั้งผลงานการแสดงได้แล้วก็ไปติดตามใน ไอ จี นะคะ
ขอบคุณสถานที่สนามฟุตบอล ที ซี เอฟ ซี พระรามเก้า
ขับมาดีๆนะแกเพราะว่ามันอยู่ตรงหัวมุมพระรามเก้าเลยถ้าแกเลยก็คือเลยไปเลยแล้วแกก็ต้องไปกลับรถใหม่ตรงนู้นแล้วแกก็ต้องวนกลับมาใหม่แล้วแกก็ต้องไปกลับรถตรงนู้นอีกแล้วแกก็ต้องมาเลี้ยวเข้าตรงนี้แกดูดีๆนะโว้ยทางเข้ามันมีตรงอยู่ตรงหัวโค้ง
ขอบคุณ
ฝากด้วย ที ซี เอฟ ซี
โอเคฝนเบาลงแล้ววันนี้ไปแล้วไปลงโทษแล้วก็ไปกินยาแก้เจ็บคอก่อน
ดีใจจังเลยที่ไม่แพ้
เย้ไปแล้วสวัสดี
มา
แล้วผลงานน้องเขาชื่อ Gifted ไม่ใช่ Gifted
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 อุ้ยบอกนะ
มิวสู้เขานะมิว
มิวอยู่ไหน
เอ้ยมิวอยู่นี่นี่ขอโทษทีเต้าส้ม
แรง
ขอแบบแรงๆลองซี่เดี๋ยวมันจะไม่หลับจำเดี๋ยวมันจะยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้อีกในเทปต่อไป
กูไม่ใช่ล็อกซี่โยนคนเดียวแน่ๆเลยกูต้องมีหมูมีกระเทยหนึ่ง นับด้วยนะ
หนึ่ง สอง สาม
ไป ไป
แค่นี้
ครั้งที่หนึ่งห้ามหันมานะมึงหันปาหน้านะ
มึงอะน้อง เธอมาได้อีวัน นับด้วยนะ เมื่อกี้กูเห็น
หนึ่ง
สอง
สองสาม
อะไรเหรอ
คุณผู้ชม
เอาเนี่ยแม่มันท่องหันทำไงดีอะ
ฉันถือให้น้อง
หนึ่ง สองสาม
ครบแล้วสี่ลูกครบแล้วสี่ลูก
เอาอกรับบอลถึงพวกพี่จะทำหน้าอกมาแล้วแต่ว่าจะลองดู
เจ็บลงมา พูดสิ
จุก
บอลรั่วแล้วเมื่อกี้ตรงข้าง
แม่แม่เหมือนหมา มึงผู้ที่มีหน้าอกใหญ่ที่สุดในนี้
ได้เลย
เฮ้ยไม่ละถ้ามันต้องเซ็กซี่ขนาดนั้นหรอแม่
เจ็บนมเหมือนมีแบบนมเริ่มขึ้นนะ
วันนี้ พวกเราขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนางแมวป่า
พายุเข้าแล้ว
ไปด้วย